สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกบริษัท Risco Entertainment จำกัดทุกๆท่านทุกๆโครงการและสวัสดีสมาชิกที่ติดตามข่าวสารของมิสเตอร์ช.เล็ก สุโขทัยมาสวัสดีกันในวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม 2563 ย่างเข้าเดือนพฤษภานะครับเมื่อวานก็เป็นวันแรงงานแห่งชาติแต่ปีนี้นะครับพูดถึงแรงงานไทย ก็ปิดงานกันแทบหมดนะครับด้วยเขาเรียกว่าสถานการณ์นะครับ ไวรัสโควิดนะครับก็มีการนะครับแจ้งจากทาง รัฐบาลนะครับก็เขาเรียกว่าต่อนะครับเคอร์ฟิวไปอีก1เดือนนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับมันมีผลต่อชีวิตการเป็นอยู่ของทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่อง กว้างๆนะครับกว้างๆนะครับ เป็นข่าวนะฮะเป็นข่าวที่ หลายๆคนนะครับอาจจะไม่เชื่อมาก่อนว่าจะมีข่าวแบบนี้ที่จะเปิดเผยความจริงนะครับ สมัยเราเรียนหนังสือสมัยเป็นเด็กนะครับหลายๆคนคิดเหมือนกันนะฮะถ้าพูดถึง UFO เขาบอกเป็นอะไรที่มันลี้ลับมันอาจจะไม่มีจริงมันอาจจะไม่เป็นจริงนะครับหลายๆคนถ้าเคยติดตามผมก็จะบอกว่าบางอย่างมัน 50-50 นะครับแต่ถ้ามันเปิดเผยความจริงมาเมื่อไหร่ อันนั้นมันก็สามารถพูดได้เต็มปากเต็มร้อยอาทิเช่นเรื่องนะครับที่ประกาศออกมาจากเพนตากอนนะครับเพนตากอนก็เป็นกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับยอมที่จะเปิดเผยนะครับความลับที่เก็บมาหลายปีนะครับไม่ใช่เพิ่ง จะพบนะครับ ประกาศว่าได้นะครับจับภาพนะครับใช้กล้องอินฟราเรดจับภาพวัตถุบินลึกลับนะครับวัตถุบินลึกลับ ก็ประมาณว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ UFO นั่นแหละครับเพราะอะไรเพราะมันไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร ถ้ามันบินได้แล้วมันไม่สามารถระบุได้นะครับก็คือ UFO นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่เปิดเผยออกมาจากเพนตากอน หลายๆคนบอกเฮ้ยเราเคยฟังแต่เรื่องราวนะครับ UFO เคยดูแต่หนังแต่นี้มันเป็นเรื่องจริงแล้วนะครับมันเป็นเรื่องจริง และไอ้ทำไมถึงมาเปิดเผยณตอนนี้ณตอนที่ทรัมป์นะครับเป็นประธานาธิบดี <coughs> มันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับมันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้เราพูดถึงการ reset ระบบการเงินโลกนะครับพูดถึง QAnon หรือคนที่เป็นพันธมิตรคอยปกป้องหรือคอยทำงานร่วมกับทรัมป์ ถ้าพูดถึง Q หรือ QAnon หลายๆคนก็จะพูดว่านั่นคือมนุษย์ต่างดาวนะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาร่วมกับทรัมป์นะครับเพื่อจะสร้างเสรีภาพให้เกิดขึ้นในโลก เป็นการสร้างขบวนการหรือระบบการเงินใหม่ที่เราบอก reset การเงินโลกให้กลายเป็นระบบการเงิน Quantum Financial System หรือเป็นเงินดิจิตอล เป็นเงินที่มีมูลค่าที่เท่ากันทั้งโลกมีมูลค่าเสมอภาคกันเท่าเทียมกัน ที่พูดกันอยู่นะครับ1ดอลลาร์นะครับเท่ากับ1บาท นะครับหรือจะเท่ากับ1กีบหรือจะเท่าอะไรสกุลเงินทั่วโลกจะมีมูลค่าเท่ากันหมดสร้างความเท่าเทียมเสมอภาคนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยจะมีใครกล้าออกมาพูดว่าเฮ้ย UFO มีจริงนะแต่ตอนนี้มันมีจริงและข่าวมันเริ่มกระจายไปทั่วโลกเริ่มมีการเปิดเผยคลิปภาพจากการถ่ายรูป UFO ได้ นะครับหลายๆประเทศเริ่มเปิดเผยออกมาจากตอนแรกเปิดเผยออกมานะครับประเทศไทยก็เหมือนกันฮะจะได้ยินข่าวล่าสุดก็เขาอะไรเขากะลาหรืออะไรอย่างนี้นะฮะที่บอกว่าเฮ้ยเห็นลำแสงเห็นดวงแสงเห็นวัตถุลึกลับแต่คนก็บอกว่าหลอกลวงอย่าไปเชื่ออะไรอย่างนี้นะฮะแต่ตอนนี้พูดได้เต็มปากนะครับแต่ต้องพิสูจน์กันว่าใครเห็นจริงหรือเป็นภาพตัดต่อนะครับตอนนี้มันเปิดเผยกันไปทั่วโลกนะครับทั่วโลกทุกประเทศเริ่มมีภาพแบบนี้หลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมานะครับแล้วมันเกี่ยวเนื่องกัน เห็นไหมฮะมันเกี่ยวเนื่องกันเวลาผมเล่าไปนะบางคนบอกไอ้นี่เพ้อเจ้อออกไปนอกโลกแล้วไปจักรวาลนะครับพูดถึงมนุษย์ต่างดาวมาเป็น คนที่เป็นพันธมิตรกับทรัมป์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วนะฮะตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มปรากฏแล้วนะครับมันเริ่มปรากฏแล้วเมื่อเช้าถ้าใครติดตามนะครับจะเห็นผมเอาคลิปนะครับ ของเขาเรียกว่า ของดาวเทียมนะครับดาวเทียมดวงนี้ดาวเทียมไม่ใช่ดวงเดียวนะครับมันเยอะมากมันเยอะมากนะครับก็เป็นอยู่ในโครงการนะครับอยู่ในโครงการ Starlink นะครับคนที่ส่งดาวเทียมเนี้ยนะครับ ใช้ดาวเทียมที่ชื่อว่า SpaceX นะครับเจ้าของที่ปล่อยก็คืออีลอน มัสก์นะครับไปดูได้นะครับประวัติอีลอน มัสก์นี่คือเขาเป็นคือพูดง่ายๆเขามีความสามารถที่ ไม่เหมือนใครอ่ะเขาไม่ใช่มีความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างแต่เขามีความสามารถพิเศษหลายๆอย่างจนเขากลายเป็นพูดง่ายๆนะครับถ้าเป็นทางต่างประเทศเขาเรียกอะไรนี่คือ ไอรอนแมนที่มีชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ในหนังนะครับเป็นไอรอนแมนตัวจริงนะครับก็ถือว่าเราต้องไปสืบต้องไปอ่านข่าวนะครับต้องเสพข่าวนะครับหลายๆคนมัวแต่ไปจมอยู่กันในกลุ่มที่ มัวแต่ยัดเยียดความผิดนะครับความเชื่อเดิมๆอยู่กับที่เดิมๆไม่ยอมเปิดโลกทัศน์ไม่ยอมเปิดสมองตัวเองเพื่อจะรับฟังสิ่งใหม่ๆนะครับเวลาผมพูดถึงเรื่องใหม่ๆหลายๆคนก็มาโจมตีนะครับไอ้นี่มันเพ้อเจ้อไอ้นี่มันบ้าไปแล้วนู่นนี่นั่นลองฟังข่าวใหม่ๆลองเสพข่าวที่มันเป็นจริงบ้างนะครับใน Google เราสามารถ search หาได้ใน YouTube ในเรา search หาข้อมูลแบบนี้ได้หมดแต่เราก็มาคิดวิเคราะห์แต่ตอนนี้ที่ผมพูดณวันนี้มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นวัตถุลึกลับหรือจะเรียก UFO นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่เป็นพันธมิตรกับทรัมป์ถ้ามันมีวัตถุลึกลับมันก็ต้องมีมนุษย์ต่างดาวนะครับการปล่อยดาวเทียมที่จะสร้างระบบ Starlink คือมันจะสร้างระบบเขาเรียกว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่มันควบคุมไปทั่วโลกอยู่ณขุมขนไม่ใช่อยู่ณที่แห่งใดในโลกนี้ก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตผ่านระบบดาวเทียมนะครับก็คือ Starlink แล้ว Starlink มันจะมาควบคุมระบบการเงินใหม่ที่เรียกว่า Quantum Financial System ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลัง reset เห็นไหมฮะทุกเรื่องมันเกี่ยวเนื่องกันหมดนะครับและเมื่อแว่วข่าวมาครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอให้มันชัดเจนก่อนนะครับว่าไอตัวนะครับ USD Note นะครับ US Dollar Note เนี่ยสกุลเงินใหม่ที่จะมาใช้แทน US ดอลลาร์เดิมอ่ะนะครับณตอนนี้นะครับได้ข่าวแว่วๆเฉยๆนะครับว่าเริ่มปล่อยนะครับเมื่อวานนะครับและสกุลมันจะเท่ากันเลยนะครับ US Note กับ US ดอลลาร์เดิมนะครับก็เป็นมูลค่าที่เท่ากันถ้า US Note มันเริ่มใช้เริ่มกระจายไปทั่วโลกถามว่ามูลค่าของเงินทั่วโลกจะเสมอภาคกัน นี่คือเรื่องราวนี่คือข่าวที่มันเกิดขึ้น นะครับหลายๆท่านยังไม่กล้าเปิดสมองตัวเองเพื่อจะรับสิ่งใหม่ๆนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าหลายๆท่านที่ยังไม่กล้าที่จะ รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสมองหรือเข้ามาใน ชีวิตของตัวเองเอาแค่ง่ายๆเรื่องมือถือที่ท่านถืออยู่ในมือเมื่อก่อนนี้มันเป็นอะไรครับมันเป็นแค่โทรศัพท์กดปุ่มจนมาเปลี่ยนมาเป็นเฮ้ยเป็นจอสีเริ่มมาเปลี่ยนแบบว่าเป็นเอามือสัมผัสได้ไม่มีปุ่มให้กดเริ่มถ่ายรูปได้เริ่มถ่ายวิดีโอเริ่มคุยกันแบบเห็นหน้าได้นี่คือวิวัฒนาการมันเปลี่ยนอย่างเร็วอย่างฉับพลันแล้วท่านไม่คิดเหรอว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะเปลี่ยนไปเร็วกว่านี้ขนาดไหน ท่านจงภูมิใจเถอะว่าท่านอยู่ในยุคที่มันเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือจากยุคของคนอดอยากกลายมาเป็นยุคมหาเศรษฐียุคแห่งศิวิไลท่านไม่คิดเหรอครับว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคท่านท่านจงดีใจเถอะว่าท่านอยู่ในยุคนี้แล้วนะครับมันจะเปลี่ยนอีกไม่กี่วันนี้หลายๆสิ่งที่ท่านไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดแล้วไงนะฮะ UFO มันเกิดแล้วเห็นไหมเรามาพูดถึงเรื่องการเงินล่ะการเงินที่เขาทำกันเนี่ยครับใครจะเรียกเงินอะไรก็ช่างเงินโปรเงินเทรดเงินดับเงินกระป๋องเงินทีเลี่ยนเงินกระเป๋าที่ทำกันนะครับหลายหลายล้านคนนะครับไม่ใช่ว่าฟังไอ้ชอเล็กคนเดียวนะครับพอโจมตีว่าไอ้เงินบุญหลอกลวงก็มาด่าไอ้ชอเล็กคนเดียวเลยมันไม่ใช่ไอ้ชอเล็กคนเดียวเพียงแต่คนที่สามารถที่ออกมาบอกออกมาเป็นข่าวได้ตอนนี้มันก็จะเหลือแต่ผมอยู่ที่พูดอยู่ณตอนนี้เท่านั้นแต่หลายๆกลุ่มนะครับหลายๆกลุ่มที่เขาทำเงินกันเนี่ยเขาก็ประกาศข่าวเฉพาะในกลุ่มเขา นะครับแต่ผมมาประกาศข่าวออกใน YouTube ออกในทางโซเชียลต่างๆนะครับเพื่อจะมาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยเรื่องราวมันมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในโลกนี้รวมทั้งเงินที่ทุกคนเรียกรวมๆกันว่าเงินบุญเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าเรียกว่าเงินบุญเลยนะครับแต่มันเป็นเงินที่จะเข้ามาพัฒนาประเทศมันพัฒนาโลกนะครับไม่ใช่พัฒนาแค่ประเทศไทยพัฒนาไป หลายร้อยประเทศทั่วโลกที่มาทำสัญญาตัวนี้ผมพูดบ่อยๆก็คืออะไรฮะกฎหมายสากลก็คือเกซาล่า เมื่อมันมีกฎหมายสากลมันก็จะมีกฎหมายแต่ละดับแต่ละประเทศที่เกิดขึ้นก็คือเนซาล่า ช้าๆช้าๆนะครับเกซาล่าและเนซาล่ามาควบคุมระบบการพัฒนาประเทศการเงินต่างๆที่กำลังจะกระจายมาสู่แต่ละประเทศและในแต่ละประเทศก็จะต้องมีโครงการที่เงินตัวนี้จะต้องกระจายสู่ภาคประชาชน เกษตรกร ผู้ทำงาน โรงงานทุกอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องเสพทุกคนจะต้องเรียนรู้ทุกคนจะต้องปรับทุกคนจะต้องเริ่มที่ตัวเองทัศนคติตัวเองจะต้องรับรู้สิ่งนี้ อย่าไปอยู่เลยครับไอ้ที่แบบว่ามันไม่มีจริงหรอกมันไม่เชื่อเรา มันหลอกมันอะไรอย่างเงี้ยลองออกมาฮะลองเปิดนะครับเปิดโลกทัศน์ของท่านออกมาสักนิดนึง ยอมเปิดใจที่จะรับฟังเรื่องราวใหม่ๆสักนิดนึงผมเปรียบเทียบให้ฟังตั้งแต่ต้นแล้ว สิ่งที่เราไม่เชื่อว่ามันมีจริงตอนนี้นะครับเขาเปิดเผยแล้ว เห็นไหมฮะ UFO ไม่มีจริง กระทรวงกลาโหมนะครับประกาศว่าเป็นวัตถุลึกลับและมีจริงและมีจริงและถามว่าเงินที่ทุกคนรออยู่ถ้าท่านคิดว่ามันไม่มีจริงมัน มีความเป็นไปได้ไหมทั้งที่สิ่งที่เราตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เราเกิดมาท่านอายุเท่าไหร่ท่านเคยมีใครประกาศเรื่อง UFO ไหมไม่เคยมีเลยแต่ไม่กี่วันที่ผ่านมาเพนตากอนประกาศว่ามีจริง แล้วเรื่องเงินที่เราทำมาท่านลองคิดดิฮะ ที่ยัง50-50มันจะมีจริงหรือไม่มันจะมีจริงหรือไม่ ฟังคลิปนี้แล้ววิเคราะห์ตั้งแต่ วินาทีแรกแล้วฟังให้จบแล้วท่านจะวิเคราะห์ได้ว่าสิ่งที่เรารอกันอยู่เงินที่เรารอกันอยู่เรารออะไรมันมีขั้นตอนของมันเขาทำมากันมา 10-20 ปีเริ่มตั้งแต่ ก่อนที่ ปี 2000 ปี 2000 เขาเก็บข้อมูลเรื่องทองคำทั่วโลกมาและก็มีคนที่เป็นอยู่เบื้องหลังควบคุมการเงินระดับโลกที่เขาไม่ต้องการให้ ประชากรทั่วโลกร่ำรวยมั่งมีกินอยู่ดีเขาต้องการที่จะคุมชีวิตการเป็นอยู่คุมการเงินทั้งหมดเขาก็ทำลายข้อมูลข่าวสารทั้งหมดทิ้งตั้งแต่ปี 2000 และมันเริ่มใหม่ 2001 จนถึง 2020 ผ่านมาอีก 20 ปีโครงการเงินแบบนี้มันเกิดขึ้นทั่วโลกแต่มีประเทศไหนบ้างที่เหมือนประเทศไทยก็คือมีการระดมเงินกันนะครับมีการขายโปรมีการต่างๆนานามีโครงการโน้นโครงการนี้รากยงรากหญ้าต่างๆนานามันเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปีในประเทศไทยจนมาถึงปีนี้ปีที่ทุกอย่างมันเปิดเผยเดือนพฤษภาเป็นเดือนแห่งการเปิดเผย จะมีแต่เรื่องจริงที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้เวลาผมแจ้งขั้นตอนหรือแจ้ง ว่าเงินจะออกวันไหนมันไม่ใช่ว่าไอ้ชอเล็กเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นเองแต่ผมแจ้งอยู่ตลอดเวลาว่าเงินตัวนี้อาทิเช่นถอนค้ำนะครับก็คือระดับคนทำงานหรือผู้ใหญ่เขาแจ้งมาแล้วนะครับว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ขั้นไหนนะครับมันทำอะไรตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะครับจบไปแล้ววันนี้วันเสาร์ก็คือมันอยู่ในวันหยุดแล้วนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ จันทร์ก็เป็นวันหยุดวันอังคารวันที่5คืออะไรผมแจ้งไปแล้วไปฟังคลิปก่อนหน้านี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นและผมอยากจะเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วนะเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆใครไปดูคลิปเมื่อเช้านะฮะดาวเทียมโอ้โหเรียงกันเป็นไม่รู้กี่สิบลูกนะครับวิ่งกันเป็นกระแสเป็นเส้นทางนี่เขาก็ถ่ายจากหลายๆมุมมานะครับและมันวิ่งแบบนี้นะโคจรรอบโลกเป็นตะข่ายเลยนะครับถ้าเข้าไปดูข้อมูลจริงมันเป็นตะข่ายเลยนะครับแล้วมันยิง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 ลงมาอีกสักหน่อยเราจะไม่ได้ใช้หรอกนะครับไอ้มือถือแบบใส่ซิมอะนะครับมันจะไม่ได้ใช้มันจะเป็นใช้เป็นมือถือและเป็นอุปกรณ์นะครับที่มันสามารถใช้อินเทอร์เน็ตผ่านจากดาวเทียมใช้ฟรีกันทั่วโลก และระบบการเงินใหม่มันจะไปอยู่ในนั้นเราจะไม่มีการมาถือเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เหรียญดอลลาร์หรือแบงก์จะไม่มีมันจะเป็นแค่ตัวเลขที่ไปอยู่ในอุปกรณ์หรือจะเรียกว่ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ วนกลับมานะครับใครที่ใส่ร้ายป้ายสีใครที่ทำความชั่วใครที่ทำผิด ใครที่ เห็นผิดเป็นชอบใครที่เอาความดีใส่ตัวเอาความชั่วโยนใส่คนอื่นท่านจงพึงระวังไว้เมื่อถึงตอนนั้นทุกคนมีกระเป๋าเงินเป็นของตัวเองตามรหัสบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตในแต่ละประเทศเขาจะมีคนละหนึ่งกระเป๋าเงิน ไม่มีการใช้แบงค์เมื่อมันมีคนละกระเป๋าเงินท่านทำงานเงินก็ถูกโอนเข้ากระเป๋าท่านซื้อของท่านก็โอนจากกระเป๋าเข้ากระเป๋าคนอื่นมันผ่านอุปกรณ์อาจจะเป็นมือถืออาจจะเป็นกำไลข้อมือหรือจะอาจจะเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับก็คล้ายๆกับที่ใช้กระเป๋า wallet กันทุกวันนี้ไปเซเว่นท่านเอาไปแตะเติร์ดหักค่าของท่านทำงานเขาเอามาแตะท่านเติร์ดเงินเดือนเข้า ถามว่าไอ้พวกที่มันทำชั่ว เขาโดนบล็อก ID ท่านไม่มีกระเป๋าเงินท่านบอกขอตังค์หน่อยอยากกินข้าว เรามีตังค์อยู่ในอุปกรณ์แต่ไอ้คนนี้โดนบล็อก ID ไม่สามารถที่จะมีกระเป๋าได้แล้วเขาจะรับเงินจากเราได้ไหมรับไม่ได้ มีอย่างเดียวก็คือซื้อข้าวให้ผมกินหน่อยเพราะเขาไม่มีกระเป๋าเงินนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันเกิดขึ้นแน่นอนมันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับวันนี้ถือว่าคุยเยอะมากคุยเยอะมากนะครับก็แต่มันเป็นเรื่องราวที่อยากให้ทุกคนได้รับฟังนะครับก็มาสื่อสารให้กันฟังนะครับเดี๋ยวพูดมากไปกว่านี้นะครับสมาชิกอาจขี้เกียจฟังนะครับก็ถือว่ามาเล่ากันสนุกสนุกนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆผมก็จะมาสื่อสารสื่อข่าวให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับแต่ให้ทนรออีกนิดนึงนะครับตามที่ผมบอกไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับเงินถอนค้ำนะครับแบงค์สีเขียวนะครับรู้สึกแบงค์สีเงินก็แจ้งข่าวมาเหมือนกันนะครับแต่บางสายก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับใครที่สายไหนยังมีค่าใช้จ่ายเขาก็แจ้งสมาชิกนะครับช่วยงานกันไปเอางานมันให้จบนะครับไม่ใช่ว่าตะพึดตะพือขายโปรขายนู่นขายนี่นั่นผมก็ตั้งแต่เรื่องเงินเยียวยาเราทำเงินเยียวยาเสร็จนะครับตอนนี้ก็จะมีกลุ่มกองงานนะครับที่ยังมีค่าใช้จ่ายเขาก็เปิดนะครับใครที่อยากจะได้เงินตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นก็ว่ากันไปนะครับก็อย่าไปว่าเขาเลยนะครับคนทำงานเขาก็ต้องงานให้ต้องการให้งานจบนะครับก็ขอพูดคุยแค่นี้ก่อนนะครับสนุกสนานกันนะครับขอให้ทุกท่าน รออย่างมีความหวังรออย่างมีความฝันสิ่งที่เรารอมันคืออนาคตทั้งหมดของเราสวัสดีครับผมมิสเตอร์ช.เล็ก สุโขทัยนายธีรทัศน์ทรกนกสวัสดีครับ